สวัสดีจ้ามาพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะกับน้องบัวแซบไทบ้านนะคะพี่น้องมื้อนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเด้อค่ะได้ก๋วยเตี๋ยว บะหมี่เด้อค่ะเส้นบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเด้อค่ะ ฮ้อนๆเลยค่ะพี่น้องเนื้อเป็ดอันนี้เลือดเด้อค่ะ ผักเฮามื้อนี้ก็มีดอกกระเจียวโหระพาแล้วก็ใบเลื่อยเด้อค่ะ ผักบ้านผักบ้าน แล้วก็ขอแนะนำนะคะพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มี Boom คอลลาเจนที่อิ่มระหว่างมื้อเด้อค่ะซอยควบคุมน้ำหนักให้อิ่มได้โดนนะคะ อันนี้ Boom cocoa นะคะแล้วก็อันนี้คอลลาเจน คอลลาเจน plus นะคะเป็น อย่างค่ะเขาเรียกว่ากันแดดกินได้นะคะตากแดดก็ต้องย่านด้วยค่ะพี่น้องไว้นี่เราต้องกินไว้ด้วยค่ะ <laughs> มาบ่ว่าอย่างไรพี่น้องมากินได้แล้วค่ะมาแซ่บน้ำกันด้วยค่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง บะหมี่2 ก้อนสั่น สดน้ำด้วย แซ่บอยู่ค่ะ มาเด้อจ้ะ ที่เสียงดังหน่อยนึงเด้อค่ะ เสียงดังสนแสวเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวโดนแล้วเด้อค่ะ อันนี้คือน้องบัวปรุงแล้วเด้อค่ะใส่พริกเผา เผ็ดขนาด สดน้ำพี่น้อง ดังดีขนาด <laughs> เลือดพี่น้อง เข้ากันเด้อค่ะ ลองมึงนะพี่น้องหอมแซ่บ รสชาติคล้ายๆข้าวกินกับถั่วงอกกินกับ อย่างผักกาดขาวอร่อย เสียงดัง <laughs> นัวเด้อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้บ่มีนกฮ้องเลยลมก็บ่มีพี่น้องนิ่งมาก ฝนขึ้นมาอีกนี่ล่ะ อู้เนื้อเป็ดเพิ่นนุ่มนะคะพี่น้อง อันนี้ซื้อมานะครับเป็น พิเศษ2ก้อน หอมพี่น้องหอม อ๋อ อร่อยนะคะพี่น้องบะหมี่เบิด2ก้อนเฮ้อ พาออกมานั่งระเบียงพี่น้อง ชมอากาศนะบรรยากาศหน้าบ้าน ก็อีกเสียงดังน้อยนึงแล้วค่ะ อากาศกำลังดีเลย เสียงดังดีขนาดเลยค่ะ สดเบิดเลยเด้อค่ะแซ่บ เอามาเนี่ย พอเท่านี้ก็เนาะพี่น้องแซ่บเสียงดังพากับมากับบรรยากาศที่สวนเสี่ยวอยากน้อยนะคะต้องขอโทษขออภัย <laughs> แต่ก๋วยเตี๋ยวเขาก็ยังแซ่บคือเก่าค่ะ แต่อย่าลืมนะคะพี่น้องฝากไว้แนะนำไว้นะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักมาได้ใต้ลิงก์นี่ที่น้องบัวแนบไว้ให้ได้นะคะ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันขอบคุณที่รับชม ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ามื้อนี้สวัสดีจ้า